พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะไปพี่ออฟฟี่เชิญค่ะ
อ่ะแต่พูดถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ไงครับ
ค่ะจริงๆโครงการของนักท่องเที่ยวต้นแบบที่ดีนะคะเป็นโครงการที่เราอยากกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวคือคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวแบบรักสิ่งแวดล้อมดูแลสินค้าดูแลโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าโครงการต้นแบบเนี่ยอยากให้เขาได้ออกมาทำโครงการนี้ แนวความคิดต่างๆที่เขาอยากนำเสนอว่านักท่องเที่ยวต้นแบบที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงแล้วก็แชร์แชร์หรือว่าบอกต่อให้คนที่เดินทางออกมาทำตามรูปแบบที่ตัวเองคิดว่าเป็นเรื่องของการดูแลสินค้าและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ครับวันนี้ได้น้องพีพีมาร่วมร้องเพลงร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
นะคะ ก็ดีค่ะเพราะว่าน้องพีพีเขามีแฟนคลับที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะต้องดูแล product สินค้าของการท่องเที่ยวเนี่ยให้เป็นสินค้าที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็อยากจะให้ น้องพีพีหรือว่า คนที่มาร่วมงานวันนี้มีการบอกต่อแชร์ต่อ ทำสิ่งที่ดีให้กับแหล่งท่องเที่ยวทำสิ่งที่ดีกับ โลกของเราให้มีความรู้สึกว่าไม่ทำลายเขาแล้วอยู่ได้นานๆค่ะ
ครับ
ตัวน้องพีพีเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลแล้วมา
พี่รักน้ำ
รักนะ รักอะไรอีกรักอะไรอีกรักปลารัก
รักปลา ครับผมก็จริงๆอยากเชิญชวนทุกคนมากกว่าครับให้มาท่องเที่ยวกันแบบเอ่อรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังไงก็พี่ว่าจริงๆแล้วการการที่เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะมีความรับผิดชอบต่อต่อสิ่งแวดล้อมด้วยต่อคนในชุมชนด้วยครับผมยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนไปท่องเที่ยวกันครับ
ครับพี่รักน้ำรักปลานี่คือนิยามการท่องเที่ยวของเราเลยใช่ไหมครับ
รักสัตว์ด้วยค่ะ
เออการท่องเที่ยวของเราเป็นยังไงบ้างนิยามแบบพี่ชอบไปเที่ยวหรือแหล่งท่องเที่ยวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จริงๆพี่ว่าไปมันแล้วแต่แบบว่าหลายๆที่เลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆประเทศไทยเนี่ยพี่ว่าจริงๆมีที่เที่ยวหลายที่มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำตกหรือว่าแบบทะเลอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวพี่ชอบทะเลก็ชอบไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วตอนนี้มีเวลาหรือยังครับเพราะว่า
เที่ยวไหม
ไปฮิวใจที่ทะเลอะไรอย่างงี้เหมือนเป็นการพักผ่อนร่างกาย
โอ้ยจะไปฮิวใจเลยเหรอ
เออเราไม่ได้อกหักหรือเปล่าหรือ
เออ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างอะไรเงี้ยก็จะหาเวลาไปเที่ยวครับ
เออผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับสองเดือนที่ผ่านมาในการท่องเที่ยวครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงที่ เรียกว่าวิกฤตของประเทศไทยแล้วคนเริ่มออกมาเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าคนออกมาท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเราต้องช่วยเป็นแบบต้นแบบแบบอย่างที่ดีในการเดินทางท่องเที่ยวให้คนเนี่ยเขาเรียกทำตามแบบอย่างเพื่อจะโลกนี้มันจะได้
อืม
เขาเรียกอะไรบริสุทธิ์มากขึ้น
บริสุทธิ์
ใช่
พี่ชอบคำนี้
ดีมากขึ้นนะคะก็ช่วยๆกันแล้วกันนะคะคนละไม้คนละมือค่ะ
ครับ
มีคนให้ความสนใจเยอะไหมครับในการที่เข้าร่วมกับกิจกรรมกับโครงการนี้ครับ
เด็กๆที่ได้รางวัลสิบรางวัลหรือว่าคนที่เข้ามาร่วมสามร้อยกว่าทีมเนี่ยจะเห็นว่าเขามีความรักโลกมีการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วก็เขามีมุมมองที่บางทีเราอ่ะไม่ได้คิดแต่เขาก็นำเสนอดีๆเข้ามาเนี่ย เราเองจากคณะกรรมการหลายๆอันเนี่ยก็เก็บเป็นข้อมูลเพื่อจะทำประชาสัมพันธ์เพื่อจะแชร์แชร์ให้คนที่มองคนละมุมเนี่ยเข้ามาช่วยคนละไม้คนละมือ
ครับความคาดหวังในปีหน้าล่ะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวแล้วอยากจะมาส่งรูปในการประกวดอะไรอย่างนี้
นะคะน่าจะเป็นอย่างนั้น เราก็จะมีโครงการอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆคุณพีพีก็อาจจะได้มาเป็นเชิญชวนเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ได้หมดแค่ปีนี้
ครับ
เราจะต้องช่วยกันเป็นส่วนร่วมในการดูแล แหล่งท่องเที่ยวอีกนานค่ะเพื่อจะได้เที่ยวกันนานๆนะคะ
ครับ
โอพีพีครับเชิญชวนหน่อยครับเผื่อใครที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วอยากจะเข้าร่วมโครงการในปีหน้าหรือเพราะว่าเพิ่งรับรางวัลไปแต่เป็น
จริงๆก็ฝากแล้วกันนะครับผมยังไงอยากอยากให้ทุกคน เชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวประเทศไทยดีกว่านะครับพี่ว่าจริงๆเมืองไทยมีอะไรหลายอย่างมากนะครับผมมีหลายที่มากๆอยากเชิญชวนทุกคนนะครับไปเก็บจังหวัดให้ครบเลยนะครับในประเทศไทยแล้วก็ลองมาเที่ยวเมืองไทยกันดูครับ
อืมดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ insert แป๊บนึงนะครับ
ขออินเสิร์ตสักครู่นะคะอ่ะพี่ค่ะ
เดี๋ยว